ใหม่บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก แลคโตสฟรี อร่อย ดื่มง่าย ไม่อืดท้อง
อินดี้สาวเสียงสวย ออยเลอร์ ไทดอลมิวสิค นอกจากจะปล่อยซิงเกิลตัวเองรัวๆแล้ว ล่าสุดไปร่วมโปรเจกต์พิเศษกับอินดี้หนุ่มดิด คิตตี้อีกด้วย โปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีโปรเจกต์พิเศษกับพี่ดิดคิตตี้ค่ะ ก็เป็นการร้องแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ featuring กัน แต่ว่าเป็นเพลงที่รักที่ลับนี่แหละ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนไม่เคยฟังที่ไหน เพราะว่าได้มีการแบบว่าเปลี่ยนคีย์ในเรื่องของดนตรีด้วย แล้วก็แนวการร้อง คำร้องบางคำก็มีเปลี่ยนด้วยค่ะ ใช่ก็ต้องรอฟังดูว่าออยเลอร์เนี่ยกับพี่ดิดคิตตี้จะผสมผสานกันออกมาจะเป็นรูปแบบไหนยังไงต้องรอรับชมดูค่ะ ซึ่งออยแบบชอบมากๆ เพราะว่าพี่ดิดเขาเป็นเหมือนเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ชอบคิดงาน แบบเขาแบบจะพยายามร้องให้เป็นให้เป็นตัวเองให้เป็นที่รักที่ลับในเวอร์ชั่นของดิดคิตตี้ ซึ่งมันก็จะเป็นสองแนวที่มาผสมผสานอยู่ในเพลงเดียวกัน ใช่ต้องรอชมดูค่ะว่าจะเป็นยังไง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็เพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายไปแล้วตัดอะไรก็รอ on ค่ะ ไม่นานแน่นอน จริงๆอ่ะที่รักที่ลับเนี่ยเรามีอีกสามเวอร์ชันเลย มีแบบอะคูสติก มีแบบ feat กับพี่ดิดด้วย มีแบบร้องสดมี เยอะมากๆก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆค่ะ
เรียกว่ามีผลงานเสิร์ฟแฟนๆต่อเนื่อง แฟนๆไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย